สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับ Good Life Channel นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้านี่นะครับ มันคือกล้องถ่ายภาพ Action Sport Full HD Camera นะฮะ ตัวนี้ผมประมูลได้มาจากเว็บ Chilindo นะฮะ ในราคาเพียงแค่ 181 บาทเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ได้มาราคาถูกเลยทีเดียวนะครับ มาดูตัวสินค้ากันดีกว่านะฮะ ตัวนี้นี่เขาบอกเป็น HD 1080 พิกเซลนะครับ หน้าจอสกรีนแบบ 2 นิ้วนะฮะ Sport Camera Waterproof 30 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือกันน้ำนะฮะ ลึก 30 เมตร มีให้เลือกหลายสีนะครับ ถ้าตัวที่โฆษณาในเว็บ Chilindo มันจะเป็นตัวสีทองนะฮะ แต่พอได้จริงมาเป็นสีดำนะฮะ นี่นะฮะ ด้านข้างมีอุปกรณ์มาให้เป็นตัวเคสกันน้ำฮะ ตัวยึดเกาะ handlebar นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ มาดูตัวสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้นี่เขาบอกเป็น Full HD 1080 พิกเซลนะฮะ Waterproof กันน้ำได้นะฮะ ส่วนวิดีโอนี่สามารถอัดได้ 1920คูณ1080 พิกเซล แล้วก็ 1280คูณ720 พิกเซล 30 frame rate นะฮะ เลนส์นะฮะเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ wide angle lens นะฮะ 140 องศานะครับ แล้วก็มีให้เลือกหลายภาษานะฮะ รองรับการใช้ micro SD HD card นะครับ แบตเตอรี่ 900 มิลลิแอมเท่านั้นนะฮะ ใช้งานต่อเนื่องได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ Input Output เป็น Micro USB นะฮะ แล้วก็ Dimension ตามนี้นะฮะ ในตัวกล่องนะฮะ เออ ได้มากล่องก็ค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะครับ นี่ <laughs> พองๆมาอย่างนี้นะฮะ อ่ะ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อุปกรณ์นี่ให้มาเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ก็โอเค ลองไปดูตัวกล้องกันดีกว่านะครับ นี่รูปร่างหน้าตามาดูดีทีเดียวนะฮะ ผมได้ทดลองใช้แล้วแหละนะ ตัวเคสต้องถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงมานะฮะ ตัวนี้มีเป็นพลาสติกกันรอยมานะครับ ก็ลอกไปเลยก็ได้นะฮะ โอเค จริงๆ มีตรงนี้ก็มีด้วยนะฮะ แต่ผมแกะออกไปแล้วนะฮะ เออแล้วก็ตัวยึด นี่ได้มาหลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับการเอาไปเชื่อมต่อ ใช้เป็นกล้องแทนกล้องรถยนต์หรือกล้องติดจักรยานยนต์หรือจักรยานก็ได้นะฮะ เป็นแบบกล้องแอคชั่น อ่ะ มาลองเปิดกันดูดีกว่านะครับ power นะฮะ on off อยู่ด้านหน้านะครับอ่ะกดตึ้งนะฮะ เปิดเครื่องเร็วพอสมควรนะฮะสำหรับเครื่องนี้นะฮะ จอภาพจะเป็นภาพแบบ 140 องศานะฮะ ก็ได้ภาพมุมกว้างพอประมาณนะครับนี่นะฮะ การใช้งานก็จะมีเป็นแบบวิดีโอนะฮะ กดอีกครั้งก็เป็นแบบการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็กดอีกทีก็เข้าไปในส่วนของพวกวิดีโอที่คุณถ่ายไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวลองทดลองดูนะฮะไอตัวนี้นี่ผมลองอัดดูแล้วนะฮะลักษณะนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะเลือก track นะฮะที่คุณอัดไว้แล้วนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าดีกว่านะครับ การเข้าการตั้งค่านะฮะกดด้านบนค้างไว้นะฮะมันจะเข้าโหมดการตั้งค่านะครับนี่นะฮะแล้วก็ใช้เลือกตัวนี้นะฮะเลือกเอา สมมุติเราจะตั้งค่า resolution นะครับกดอีกครั้งครับเพื่อเข้าเลือกฮะว่าเราจะเลือกตั้งค่าเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้ผมเลือกอยู่ที่ แบบ Full HD นะครับก็ 1080 พิกเซลเลยนะครับถ้าจะเลือกเป็นแบบ 720 พิกเซลหรือว่า VGA ก็เลือกได้นะครับ ข้อแตกต่างนะฮะระหว่าง 1080 พิกเซลกับตัว VGA นะครับ VGA จะได้ภาพที่ smooth มากกว่านะฮะแต่ก็แลกกับคุณภาพภาพที่มันเล็กกว่านะฮะแต่ว่าความละเอียดของภาพผมว่าใกล้เคียงกันนะครับเพียงแค่ภาพจะใหญ่หรือภาพจะเล็กแค่นั้นนะฮะกดโอเคด้านบนอีกครั้งนะครับ โอเคแล้วก็ การอัดนะฮะเลือกเป็นแบบ loop record หรือเปล่าผมไม่เอานะฮะ การเลือกต่างๆนะฮะวันเดือนปีนะฮะ date stamp นะครับการตั้งค่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรฮะจะออกจากเมนูนะฮะกดด้านหน้านะครับเพื่อออกจากเมนู โอเคนะฮะ เราไปเข้าไปดูในส่วนของการถ่ายภาพบ้างนะฮะการตั้งค่าจริงๆก็ใช้งานง่ายๆนะฮะ กดด้านหน้านะฮะเลือกมาที่การถ่ายภาพนะครับแล้วก็กดด้านบนนะฮะค้างไว้นะฮะ ก็จะเข้าโหมดการตั้งค่าการถ่ายภาพนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ resolution นะครับกดเลือกมา นี่พอขึ้นตัวฟ้าก็กดอีกครั้งนะฮะจะเลือกว่าให้ภาพเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ตั้งได้ ก็เป็นแบบขนาด12ล้าน พิกเซลนะฮะแต่ว่าคุณภาพจริงก็ <laughs> นะมันใหญ่แต่ภาพนะแต่รายละเอียดมันไม่ค่อยละเอียด ตามแบบ Full HD นะครับก็ต้องตามราคานะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับกดออกครับกดออกด้านหน้านะฮะ จบแล้วนะฮะสำหรับการตั้งค่านะฮะง่ายๆนะครับนอกนั้นก็ทดลองกันดูนะฮะเดี๋ยวลองมาแกะดูด้านในกันดีกว่านะขอปิดก่อนแล้วกันการปิดนะฮะการปิดก็กดค้างไว้นะฮะ นี่นะฮะปิดเร็วเปิดเร็วนะฮะสำหรับกล้องตัวนี้ มาดูนะฮะการเปิดเคสนะครับหลายคนนี่ยังติดการเปิดเคสแบบเนี่ยนะฮะลักษณะเดี๋ยวผมให้ดู สำหรับ GoPro นี่คืองัดเลยนะฮะงัดแล้วก็เปิดเลยนะฮะแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นี่ผมไม่แนะนำให้คุณงัดนะฮะเพราะว่า ของเขาจะเป็นลักษณะเป็นเขี้ยวนะฮะนี่ เหมือนตัวเก่านะง้างนะฮะแล้วค่อยเปิดก็จะเปิดง่ายนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็งัดนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันก็มีปัญหาถ้าไปงัดบ่อยๆก็เขี้ยวหักนะฮะเขี้ยวหักก็ล็อกไม่ได้นะฮะ โอเคนะฮะก็ลักษณะนี้ก็เปิดออกมา เอามาดูด้านในกันดีกว่านะฮะสำหรับเจ้าตัวกล้องมันนี่ต้องบอกว่าน้ำหนักเบาจริงนะฮะถ้าเทียบกับ GoPro ตัวจริงนี่โอ้โหต่างกันเยอะอันนี้คือเบาย่องเลยนะฮะมีแบตเตอรี่มาให้นะครับเป็น ขนาด900มิลลิแอมป์นะครับ ก็ ดูป๋องแปงพอสมควรนะฮะ แล้วก็ด้านข้างมีช่องชาร์จนะครับเป็น micro USB นี่แล้วก็ ตัวเอา memory นะครับใช้ขนาดไม่เกิน32จิกนะครับใครใช้เกินนี่มันจะขึ้นว่า เมมเต็มนะฮะใช้งานไม่ได้เดี๋ยวผมให้ดูนี่อันนี้เป็นแบบ64 64นี่ใส่เข้าไปนี่ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไอตัว Memory แบบ 16 จิกนะฮะเนี่ยของ Chilindo นะฮะใส่เข้าไป อัดแป๊บเดียวนะฮะช็อตตลอดนะครับคือ error ตลอดนะฮะใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้กูรูด้านเกี่ยวกับ memory นะฮะคุณทีสไนเปอร์เขา บอกนะฮะตัวนี้นี่กากนะฮะ <laughs> ก็จริงๆฮะใช้แล้วไม่ค่อยดีจริงๆนะฮะอ่ะโอเคพอเปลี่ยนปุ๊บนะฮะก็ดีขึ้นนะฮะตัวนี้32จิกนะฮะอันนี้เป็นของ Kingston นะครับใช้ memory ของดีๆนะฮะไม่เกิน32จิกถ่ายออกมาก็โอเคนะฮะถ่ายออกมาโอเค อ่ะมาดูตัวนี้อีกทีแล้วกันฮะกดเปิดฮะนี่ เป็นทั้ง power และโหมดนะครับแล้วก็ด้านบนนี้ก็คือคลิกตกลงนะฮะโอเคแล้วก็ เลื่อนเลือกนะครับแล้วก็มีลำโพงตัวเล็กๆนะฮะเป็นมอนิเตอร์เล็กๆให้ฟังเสียงนะครับแล้วก็เลนส์แบบมุมกว้างนะครับ140 องศาตอนนี้ก็ครบแล้วนะฮะสำหรับรีวิวตัวนี้นะฮะไปดูกันดีกว่านะฮะว่าวิดีโอที่ถ่ายมาเป็นยังไงนะครับ ทดสอบอัดเสียงนะครับ จะดูคุณภาพเสียงนะฮะ อันนี้ก็คือ ตัวเคสนะฮะ ผมลองถอดออกมาจากเคสดูนะฮะ แล้วก็ ลองพูดดูนะฮะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ลองเอาเข้าไปในเคสดูนะฮะว่า คุณภาพเสียง ยังจะดังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมใส่เคสเข้าไปนี่นะฮะ ตอนนี้เอาเข้า
โอเคนี่นะฮะตอนนี้ผมพูด พยายามจะให้คุณได้ยินเสียงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ยิน เป็นไงบ้างฮะเสียงได้ยินชัดไหมครับ นะฮะอันนี้คือเสียงตอนที่อยู่ในเคสนะครับการอัดเสียงผมคิดว่าน่า จะเบาลงพอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ส่วนตัวนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้พอสมควรนะฮะ181 บาท รวมค่าธรรมเนียม 10% ก็อยู่ประมาณ199 ไม่ถึง200 ดีนะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวให้ผ่านแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันฮะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตาม Good Life ด้วยนะฮะไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าเพิ่งไปนะฮะมีรหัสลับท้ายคลิปนะครับรีวิวแล้วแจกกับเจ้าบูโน่ใครดูจบคลิปนะฮะพิมพ์ติชมหรือว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวสินค้ามาก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกด1ตามมาด้วยนะครับมาลุ้นกันครับตัวนี้แจกให้คุณนะฮะกับรีวิวแล้วแจกติดตามผลในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนฮะ